อ่าไล่ขึ้นไปถึงนิ้วโป้งไม่เท่าไหร่ไม่ต้องกดมากแถวนี้ นะฮะซ้ำเส้นที่หนึ่งนะครับถ้าเราเจอจุด แล้วก็นั่งทับส้นเท้าตัวเองขออนุญาตถอดถุงเท้าอีกข้างนึง อ่านั่งทับส้นเท้าตัวเองแบบนี้เคยมีอาการปวดที่บริเวณส้นเท้าไหมครับตอนที่เราตื่นนอนลงมาแล้วก็สัมผัสพื้นแบบนี้ปุ๊บแล้วก็มีอาการปวดแป๊บล้าวเลยนะแต่พอเดินไปสักพักสักพักอาการพวกนี้มันหายไปเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าอาการปวดเบาบางมากหรือบางคนนะครับเดินมาทั้งวันค่อยมาปวดตอนเย็นๆแล้วปวดที่บริเวณส้นเท้าพวกนี้เคยมีอาการพวกนี้บ้างไหมครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้อาการด้วยการนวดด้วยตัวเองนะที่บริเวณจุดนี้ครับโรคนี้เราเรียกว่าโรครองช้ำครับเราสามารถจะนวดคลายที่บริเวณส้นเท้านี้ได้นะด้วยตัวเองครับสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมมันจะต้องปวดที่บริเวณส้นเท้าและทำไมต้องปวดที่ตอนก่อนนอนกับตอนเย็นเนาะเอาง่ายๆที่ส้นเท้าคือจุดที่เอ็นส้นเท้าเนี่ยทุกตัวเลยนะครับเป็นจุดเกาะต้นแล้วมันมาจับที่ปลายเท้ามันทำหน้าที่ในการถีบเท้าลงมาแบบนี้ ถีบเท้าแบบนี้ทีนี้พอมันถีบมากๆเข้ายิ่งน้ำหนักตัวเยอะหรือเดินเยอะๆนะมันก็จะฉีกง่ายครับเพราะพอฉีกนะเกิดการอักเสบ ตอนเย็นๆฮะมันฉีกมาทั้งวันนะฮะตอนเย็นมันก็จะอักเสบมากก็ทำให้ปวดและเดินลำบากหรือตอนเช้าเนี่ยเพราะว่าตอนนอนตอนกลางคืนเนี่ยเท้าเราตก อ่าพวก อ่าหลอดเลือดเม็ดเลือดหรือว่าเม็ดเลือดขาวเขามากินตรงนี้เยอะมากพอตื่นตอนเช้ามันแข็งมันตึงพอเราเดินตัวนี้คลายก็ปวดลดลงเท่านั้นเองนะครับทีนี้มาดูวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้ออ่ะอุปกรณ์เราแน่นอนก็ต้องมี ยานวดด้วยก็จะดีนะครับตัวนี้จะเป็นสมุนไพรสิบสองชนิดนะ ยานวดคุณมีนะครับเป็นแบบนี้เราก็ใช้ยานี่แหละตั้งแล้วก็สมมุติว่าจุดที่มีอาการปวดเราเช็คก่อนนะวิธีการคือเช็คก่อนเช็คยังไงเราเช็คที่โดยการจับนิ้วโป้งเรานะ บิดขึ้นมาในลักษณะนี้ จับแต่นิ้วโป้งก็ได้บิดอย่างนี้จะเห็นเอ็นตรงนี้เห็นไหมมันตึงถ้าคนที่เป็นรองช้ำนะจะแป๊บตรงนี้เลยนะครับหรือว่าบริเวณส้นเท้าแถวๆนี้นะแถวๆนี้จะเยอะมากนะครับแล้วเรารีเช็คโดยการถ้าตรงไหนที่มันปวดนะเราใช้มือนะฮะกดเบาๆลงไปตรงนี้ถ้ามันปวดแป๊บเนี่ยใช่ละจุดนี้เนาะโอเคได้ปุ๊บเราก็เอายาพวกนี้ ลงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นวดตามเส้นเนาะจะเริ่มจากส้นเท้าก่อนก็ได้ครับแบบนี้ ไล่ขึ้นไปนะครับ ทีละเส้นลากเส้นไปหานิ้วโป้ง นะครับโดยเน้นที่บริเวณแถวๆนี้นะครับ เราจะกดนวดแบบนี้ ตามเส้นประมาณเส้นละสาม รอบนะครับ เห็นไหมฮะนี่เส้นแรกก่อนนะ ดูออกไหม ได้เนาะ แบบนี้ อ่าไล่ขึ้นไปถึงนิ้วโป้งไม่เท่าไหร่ไม่ต้องกดมากแถวนี้ นะฮะซ้ำเส้นที่หนึ่งนะครับถ้าเราเจอจุด ปวดตรงเส้นไหนเราจะมาเน้นตรงจุดนั้นนะจะมาเน้นจุดนั้นเดี๋ยวผมขอกดตามเส้นให้ดูก่อนเนาะ พอได้ไหมครับใครเคยมีอาการกดหนึ่งด้วยนะจะได้รู้ว่า มีอาการปวดฝ่าเท้า กดปวดตอนไหนแชร์ด้วยนะ ตอนเย็นหรือว่าตอนเช้าเมื่อเช้าถามเอ่อเมื่อตอนเย็นถามไปว่าส่วนใหญ่ปวดตอนไหนกันตอนเช้านะส่วนใหญ่นะครับจริงๆส่วนใหญ่อาการนี้เกิดตอนเช้าครับแต่ว่ามันก็มีบางคนที่มักจะมีอาการตอนเย็นถ้ามันปวดมากๆเนาะโอเค นี่กดตามเส้นสมมุติเส้นแรกเสร็จแล้วนะต่อไปเส้นที่สองนะครับตรงนิ้วชี้แล้วนะกดไปนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้จะรองช้ำนะยังไม่ใช่ตรงตรงจมูกเท้านะครับนี่เส้นที่สามผมก็มาเริ่มตรงเดิมเลยนะครับแบบนี้ไล่ขึ้นไปนะ ไปที่นิ้วกลางนิ้วกลางของนิ้วเท้านะ ไม่ใช่นิ้วกลางที่มือนะครับ วาดเส้นสมมุตินะครับเป็นเส้นเนาะ พอได้ไหม อ่า ต่อไปไปนิ้วนางแต่ขึ้นลงสามรอบเนาะทีนี้เวลาเราผ่านจุดพวกนี้เราก็ต้องเน้นด้วยนะต้องเน้นจุดพวกนี้ด้วยเนาะถ้าเจอเนี่ยให้เนให้มาร์กไว้ให้จำไว้นะครับจุดไหนนะครับแต่นวดให้ครบฝ่าเท้าก่อนเนาะ นะฮะ แบบนี้ อืม โอเคไล่ขึ้นไป แล้วก็ไล่เป็นนิ้วก้อยนะครับแต่ว่าขึ้นลงสามรอบนะครับให้ครบเลยนะ จุดอื่นที่ไม่ค่อยปวดเราก็ไม่ต้องเน้นมากเราเน้นตรงจุดที่มีอาการปวดเนาะ จะเห็นว่ารูปของเท้าเนี่ยมันจะมีโค้งเห็นไหมฮะมันจะมีโค้งช่วงนี้มันจะมันจะนูนหน่อยแต่พอลึกลงไปนี่ก็จะเป็นโค้งเป็นจุดของกล้ามเนื้อนะครับทีนี้ อ่ะเอาอย่ามองลงอีก จุดที่มีอาการตึงปวดเราก็สามารถคึงได้ละทีนี้นะครับ กดเลยจุดไหนที่มีอาการตึงก็ รอบๆหน่อย แบบนี้ นะครับ กดค้างได้นะครับ อืม ใช้เวลาประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับในการกดนวดเนาะ พอได้ไหมครับ สมมุติว่าผมได้จุดนี้เป็นจุดที่มีอาการเจ็บแล้วก็กดคึงแล้วก็กดรอบๆกับจุดนั้นด้วยนะครับ สมมุติได้จุดนี้นะเราก็กดข้างๆแบบนี้ โอเคไหมพอเข้าใจไหม รอบๆเขาแบบนี้ รอบๆเขาจริงๆที่สำคัญควรจะต้องมานวดที่น่องด้วยนะนะครับถ้าเป็นไปได้ก็นวดบริเวณน่องด้วยใช้ยาหม่องเนี่ยนวดด้วยเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ ยาหม่องตัวนี้เป็นยาหม่องสมุนไพรสิบสองชนิดนะครับลดการอักเสบลดอาการตึงตัวกล้ามเนื้อได้พวกนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูเนาะ พวกนี้เผื่อใครมียาหม่องแบบไหนลองมาแชร์แชร์กันดูนะครับ อ่าทีนี้ทางด้านข้างครับทางด้านข้าง ถ้าคือเคยเจอบางคนนะปวดแถวนี้เลยครับปวดแถวนี้มีไหมอยู่ที่นี่มีไหมปวด กดสองนะครับใครที่ปวดตรงนี้ไม่ปวดตรงนี้นะปวดตรงนี้ก็มีนะก็ต้องกดแถวๆนี้ด้วยนะนะครับเราใช้การนวดอย่างนี้ วันเว้นวันก็ได้นะครับหรือถ้า อีกวันนึงไม่เจ็บไม่ระบมเราก็สามารถนวดซ้ำได้เลยนะ เพราะว่าจริงๆการนวดพวกนี้ไม่ไม่กดเบามากเลยนะแต่ที่สำคัญอ่ะอย่าไปใช้การแบบเหยียบกะลาเหยียบกะลาช่วงแรกอย่าเพิ่งใช้เนาะเพราะว่าการเหยียบบางทีมันจะกระตุ้นทำให้เจ็บมากขึ้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ พอได้ไหม โอเค ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ว ทาไปเลยแล้วก็ นิดนึง หาตำแหน่งนิดนึงนะครับ แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อเขาด้วยนะครับท่านั่ง คุกเข่า คุกเข่าท่า เทพธิดานะนะ นะฮะ อ่าถ้าโขออภัยเทพบุตรใช่ไหมผู้ชายผู้ชายผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงนะ เป็นท่านั่งส้นเท้าอะครับท่านั่งส้นเท้าแล้วก็ยืดที่ปลายเท้าจะทำให้ดูก็ได้ท่านั่งแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้อาการตึงของฝ่าเท้าดีขึ้นนะครับลองรีเช็คโดยการกดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กด ถ้าทำถูกนะถ้าทำแล้วมันกดอย่างเงี้ยมันจะเบาขึ้นโอเคเนาะประมาณนี้นะครับส่วนท่ายืดท่ายืดท่ายืดยืดยังไงให้ยืดอย่างนี้นะครับ นั่งคุกเข่าแบบนี้เลย แล้วก็นั่งทับส้นเท้าตัวเองขออนุญาตถอดถุงเท้าอีกข้างนึง อ่านั่งทับส้นเท้าตัวเองแบบนี้ นะครับ ค้างไว้เลยนะ นับหนึ่งถึงยี่สิบทำสามเซตนะครับแล้วก็วางแล้วก็อาจจะนั่งใหม่ เนาะทับลงไปเลยนะครับมันจะยืดมันจะตึงที่บริเวณ พังผืดที่ฝ่าเท้าเลยเห็นไหมฮะเป็นลายฝังพังผืดฝ่าเท้า ชัดเจนมาก นะครับประมาณนี้ประมาณนี้เอา <laughs> เบาะมันเคลื่อนเลยนะโอเคประมาณนี้นะครับใครมีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับหรือว่า YouTube อ่า ไลน์ของเรานะไม่ใช่ YouTube Channel YouTube Channel กด Subscribe ด้วยนะ ไลน์ของเรานะ แอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับเรามีแอดมินคอยตอบนะเผื่อใครมีคำถามอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพก็ inbox เข้ามาได้ครับส่วนใครอยากให้เราสอนคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะเดี๋ยวตามอ่านดูคอมเมนต์เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกคอมเมนต์คอนเทนต์หนึ่งนะเกี่ยวกับอาการปวดที่บริเวณส้นเท้าหรือว่าเอ็นฝ่าเท้าอักเสบพวกนี้ก็เป็นกันเยอะนะครับโรคนี้นะครับ inbox เอ่อคอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวตามอ่านดูคอมเมนต์ครับส่วนใครสนใจ ยาหม่องคุณมีนะครับเป็นสมุนไพรสิบสองชนิดลดการบวมการอักเสบได้ด้วยนะครับตัวนี้ ใครสนใจนี่เขาบอกว่าแคปหน้าจอแล้วก็ ทักเข้าไปใน ไลน์ที่คอมเมนต์ข้างล่างเนาะเดี๋ยวทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้นะครับเขาจะลดให้นะครับ สำหรับแฟนเพจบัณฑิตกายภาพบอกมาจากเรานะแคปไปเลยแล้วก็บอกกันเลยว่า สนใจพวกนี้เขาก็จะลดให้แล้วก็ ให้เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับแฟน เอฟ ซี ของเราเลยติดต่อไปเลยครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับอ๋อส่วนใครถ้ารักษาไม่หายอาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือกายภาพหรือว่าทำกายภาพบำบัดพวกนี้ก็สามารถปรึกมาที่กายภาพบำบัดของเราได้นะคลินิกกายภาพนะครับศูนย์ แปด ห้า สาม หกเก้า เก้าเก้าเจ็ดเจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด บัณฑิตกายภาพบำบัดนะครับ มีสองสาขาอยู่ที่จังหวัดอุบลครับสนใจก็โทรสอบถามได้เลยแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.